นี้ต้มปลาทูใส่คอนแคน นี่ค่ะ หอมกระเทียมพริก ตะไคร้ มะขามเปียกมะขามเปียกใหญ่เก็บมาจากต้นมาใส่เลยแล้วต้มปลาทู ให้น้ำมันออกขุ่น ท้ายใส่ผักคอนแคนลงไปได้เลยที่เราต้มไปแล้ว กับข้าวง่ายๆมันต้มไว้แล้วนะ เราลวกไว้แล้วเราก็มาแกงใส่ ทูแค่แค่หัก ครึ่งตัวอย่างนี้ ต้มให้น้ำออกขุ่น มะขามเปียกยายไม่ต้องออกเม็ดยายเก็บมาจากต้นยายก็มาโยนใส่เลย เอาความเปรี้ยวมาเฉยๆ แค่นี้กับข้าวง่ายๆ เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากหาเอาแถวสวนเราเนี่ย ไม่ได้ตัดเลยเอาไว้ตักทิ้ง ผักคอนแคนต้มใส่ ปลาทู นี่ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยนะ